โรงเรียนบ้านสันปง ตั้งอยู่ตำบลสันทราย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน โดยมีวิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
กระผมนายสมชายแม่พรม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันปง ในด้านการบริหารงานวิชาการ ทางโรงเรียนได้มีการจัดชั่วโมงเรียนให้ตรงตามหลักสูตร รวมทั้ง จัดครูผู้สอนได้ทำการสอน ให้ตรงกับความรู้ความสามารถ ตรงกับสาขาวิชาเอกของตนเอง ให้มากที่สุด เพื่อพัฒนาและส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้เรียน โรงเรียนยังได้สนับสนุนการจัดการเรียนรู้เพิ่มเติมให้กับผู้เรียน อีกหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในด้านงบประมาณ ทางโรงเรียนได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานวิชาการไว้อย่างเพียงพอ เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับโอกาสที่จะแสดงออกถึงความสามารถ ของตนเอง ในด้านของทางวิชาการได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนด้านของอุปกรณ์สื่อ ไอ ซี ที ไว้อย่างเพียงพอ ยังส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดทักษะ เกิดความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ
สวัสดีครับ ผมครูหนุ่ม นาย Asda Sitt แก้ว เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ วิทยาฐานะคศหนึ่งนะครับ อยู่โรงเรียนบ้านสันปง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้ทำการส่งนักเรียน เพื่อไปแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติภาคเหนือ ทั้งหมด สอง รายการด้วยกันนะครับ รายการที่หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลที่สอง รางวัลเหรียญทอง การสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก โดยได้พัฒนานักเรียนให้มีความสามารถพิเศษ และมีศักยภาพตามหลักพหุปัญญา โดยโดยได้นำแนวทางนะครับในการดำเนินงานดังต่อไปนี้นะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ เป็นผู้บริหารนะครับให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถพิเศษ ตั้งแต่เริ่มของการวางแผนนะครับมีการจัดทำแผนปฏิบัติการและมีการจัดทำกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถพิเศษในทุกๆด้านนะครับไม่ได้หมายถึงเฉพาะคอมพิวเตอร์นะครับโดยได้จัดสรรงบประมาณต่างๆไว้ ให้ตั้งแต่การเดินทางไปแข่งขันการฝึกอบรมนะครับรวมถึงได้มี การจัดชั่วโมงในการฝึกอบรมนะครับ ให้ในช่วงเย็นรวมไปถึงอนุญาตนะครับให้ขออนุญาตผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยมาฝึกอบรมในช่วงของวันหยุด นะครับในส่วนถัดมาเป็นส่วนของการสร้างขวัญและกำลังใจนะครับท่านผู้บริหารนะครับจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะจะทำให้เด็กมีกำลังใจในการที่จะฝึกและพัฒนาตนเองต่อนะครับจึงได้มีการจัดทำพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับให้กับครูและนักเรียนนะครับในทุกๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแข่งในระดับกลุ่มนะครับในระดับเขตพื้นที่หรือในระดับชาติก็จะมีการ จัดพิธีมอบให้อย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของการฝึกอบรมนะครับหนึ่งนะครับการคัดเลือกนักเรียน ในส่วนตัวผมนะครับเป็นโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีจำนวนนักเรียนไม่มากดังนั้นนักเรียนที่จะเป็นตัวเลือกให้กับให้กับเรามาฝึกเนี่ย ก็ไม่ได้มีมากตามไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ผมจึงใช้วิธีเปิดรับสมัครแล้วก็ให้เด็กเลือกตามความสมัครใจนะครับเมื่อเด็กเลือกที่จะเดินเข้ามาหาเรานะครับหนึ่งเราต้องสร้างเงื่อนไขร่วมกับเด็กก่อน นะครับว่าหนึ่งนะครับนักเรียนสามารถฝึกซ้อมในช่วง เวลาพักหรือเวลาหลังเลิกเรียนหรือ นอกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้หรือไม่นะครับถ้าเป็น เป็นไปได้ตามข้อตกลงเราก็พิจารณาคัดนำนักเรียนมาฝึกกับกับเราได้นะครับ เมื่อเราได้ตัวนักเรียนที่จะมาฝึก ในการอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับกระบวนการในการอบรมนะครับก็จะเริ่มจากหนึ่งเนี่ย คุณครูนะครับก็จะเป็นผู้ปรับพื้นฐานให้กับนักเรียนนะครับวิธีคิดต่างๆรวมไปถึงการใช้โปรแกรมพื้นฐานที่จะใช้ในการแข่งขันให้กับนักเรียนในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการพัฒนาชิ้นงานในระดับง่ายๆนะครับไม่มีความซับซ้อนนะครับแล้วก็เมื่อนักเรียนผ่านในขั้นที่สองนะครับก็จะเป็นการ ให้นักเรียนฝึก นะครับในลักษณะงานที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ เมื่อนักเรียนผ่านในขั้นที่สามเสร็จแล้วนะครับก็จะไปสู่กระบวนการที่สี่นะครับก็คือขั้นที่สี่ ก็จะเป็นการกำหนดโจทย์นะครับให้นักเรียนเนี่ยได้ออกแบบด้วยตนเอง และนี่นะครับคือกระบวนการในการฝึกอบรมนะครับสำหรับครูผู้สอนนะครับจะมีหน้าที่เป็นเพียงโคชชิ่งนะครับและให้เรียกว่าสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนนะครับ หากนักเรียนมีข้อเสนอ เราก็จะมีการพิจารณาแล้วก็ต่อรอง
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอดิศร เจรัญญา เป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านสันปง ได้ไปแข่งทักษะวิชาการครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับภูมิภาค การสร้างเว็บ ผมรู้สึกภูมิใจและได้รับประสบการณ์มากมายครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนบ้านสันปง และขอบคุณคุณครูอัศดาที่เป็นผู้ฝึกสอนที่ให้โอกาสผมได้รับรางวัลนี้ ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวุฒิพงษ์คำมา เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านสันปงที่ได้ไปแข่งทักษะวิชาการครั้งที่ เจ็ดสิบ โปรแกรม SketchUp การออกแบบ ความรู้สึกรู้สึกดีใจและเป็นครั้งแรกภูมิใจมากครับ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะผู้บริหารโรงเรียนบ้านสันปงและครูอัศดาที่ฝึกสอนและให้โอกาสผมพวกผมได้ไปแสดงความสามารถขอขอบคุณครับ